โอเค สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำการเล่น เจเนทุบ ตั้งแต่แรกนะครับสำหรับคนที่จะไปเริ่มเซิร์ฟใหม่เนาะว่าเราควรจะทำอะไรยังไงดี โดยอย่างแรกเราจะมาเริ่มด้วยเรื่องของ skill นะ ผมจะแนะนำตอนหลังเป็น Alchemist แล้วเท่านั้นนะครับ ในทุกอย่างทั้งหมดนั่นแหละ ก็ skill เนี่ยตอนเปลี่ยน Alchemist เนี่ยให้คุณเก็บ skill point ไว้อะให้มันเพียงพอสำหรับอัพเนี่ย Impulsive Slash 1 ยีน Upgrade Call Homunculus แล้วก็ Reach นะ ก็คือทั้งหมดเนี่ยมันจะใช้ 25 point ก็คือคุณต้องเก็บไว้ 25 point เป็นอย่างน้อยเนาะ ส่วนที่เหลือคุณจะลง skill อะไรก็ตามชอบนะ จะเพิ่มน้ำหนัก จะ DCOC อะไรก็ได้ แล้วแต่คุณชอบนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ stat เนี่ยตอนเราเป็นพ่อค้าเราจับ strength มาก่อนเพื่อให้มันเวลง่ายเนาะ ก็หลังจากเปลี่ยนให้เรา re stat แล้วอัพเป็น int ทั้งหมดนะครับ อัพเป็น int ทั้งหมด แล้วส่วนที่เหลืออัพ int ไม่ได้แล้วให้ลง agi จะได้ damage แรงที่สุดนะครับ ในการเก็บเวลช่วงต้นเนาะก็เอาประมาณนี้ก่อน แล้วก็ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ การ์ดเนี่ยผมไม่แนะนำให้ซื้อในช่วงต้นนะสำหรับคนที่งบกลางถึง งบน้อยถึงงบกลางอ่ะสายฟรีถึงงบกลางอ่ะไม่แนะนำให้ซื้อการ์ดนะครับ เพราะว่า การ์ดเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีราคาเนาะเราเอาเงินค่าการ์ดเนี่ยไปทำอย่างอื่นก่อน มันจะเก่งเร็วกว่านะตัว ด้วยความที่การ์ดเป็น stat ตัวคูณนะ ไม่ใช่ตัว base ตอนแรกอะตัวเราจะไม่มี stat พื้นฐานเลย ทำให้จริงๆแล้วอะเรา ไปอัพตัวอย่างอื่นให้มันได้ stat พื้นฐานก่อนจะดีกว่าเอามงเอาแมวอะไรพวกเนี้ยเนี่ยอย่าง300,000อย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณจะซื้อใส่3ใบอย่างเงี้ยก็ล้านหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยเกือบล้านแล้ว เอาไปอัพตัวได้เยอะมากนะล้านหนึ่งสำหรับตัวระดับขั้นแรกๆนะ ก็จะยังไม่ค่อยแนะนำนะ ส่วนถ้าใครรวยมาแบบว่ามีตังค์เหลือๆอัพตัวก็ตันตามเวลแล้วครับอะไรเงี้ยอัพต่อไม่ได้แล้วเงี้ยคุณก็ ซื้อการ์ดตามการวางแผนของคุณได้นะ ก็พวกการ์ดใช้ระยะยาวนะ พวก Stone Shooter อะไรพวกเนี้ย ซึ่งเดี๋ยวจะมี คลิปแนะนำเกี่ยวกับเรื่องแต่ละสายแยกไปอีกทีนะในการลงรายละเอียดนะ ก็ข้ามไปก่อนเนาะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องของของอันนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วที่เราจะต้องพูดถึง ของเราจะใส่ของอะไรบ้าง ผมจะพูดถึงกรณีคุณงบกลางถึงฟรีนะ ก็อาวุธเนี่ยผมจะแนะนำเป็นอาวุธสีขาว ซึ่ง 40 มาเนี่ยเราก็สามารถ ใส่นี้ได้เลย สำหรับคนแบบว่าที่กะจะใส่อาวุธขาวนะ คุณสามารถใส่อาวุธขาวนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดคุณจะเล่นอาวุธทองเนี่ย คุณก็ซื้ออาวุธทองที่คุณอยากได้ใส่ได้เลยครับ ถ้าเกิดคุณยังซื้ออาวุธทองชิ้นที่คุณอยากได้ไม่ได้เนี่ย ผมไม่แนะนำให้คุณซื้อแบบว่าเดี๋ยวมันยังซื้อไม่ได้อะงั้นผมซื้อ Bloody Cross มาใส่แทนก่อนได้ไหมครับอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยแนะนำนะ สมมุติถ้าคุณอยากใส่ slash ในการ PVP เอา damage ก็ให้คุณเก็บตังค์ซื้อ slash ใส่เลย ตอนคุณยังไม่มี slash ใส่ก็ให้ใส่ขาวบวก4ไอ้ขาว40เมื่อกี้บวก4ไปก่อนครับ มันไม่ได้แพงอะไรมาก หรือคุณอยากซื้อ Demonic Curse ก็ให้ซื้อ Demonic Curse มาใส่เลยนะ ประมาณนั้นไม่แนะนำให้ใส่ของอื่นแก้ขัดสนไปก่อนนะครับ เพราะว่ามัน จะพูดยังไงเดียวมันไม่คุ้มอ่ะมันเอาไปทำหินฮอคัตไม่ work หรอกครับอาชีพนี้ไม่ได้เอาของทองนี้ไปทำอะไรต่อเลยสุดท้ายต้องย่อยทิ้งนะ ต่อไปก็พูดถึงเรื่องโล่เนี่ยทั้งทุกสายนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นสายฟรีสายเติมกลางอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนควรจะเก็บตังค์ซื้อโล่ Tournament Shield นะ สำหรับคนที่มีงบประมาณนึงก็อาจจะซื้อได้เลยแต่ถ้าเกิดคุณ สายฟรีอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะใช้เวลาเก็บเพชรสักเดือน2เดือนเพื่อจะซื้อนะ ก็ระหว่างที่คุณยังไม่มีเนี่ยระหว่างที่คุณยังไม่มี Tournament Shield เนี่ย ให้คุณใส่โล่เป็นโล่พีโบตัวนี้ไปก่อนเนี่ยโล่40เนี่ยใส่นี้ไปก่อน ขัดสนนะแก้ขัดอ่ะก็ใส่บวก4ไปแค่นั้นแหละ ต่อไปก็ ชุดเนี่ยถ้าเกิดมีวาใส่วา มีเมอร์ฟี่ใส่เมอร์ฟี่ตามคุณชอบอะตามที่คุณวางแผนไว้ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็กะจะเล่นสายของขาวก็ใส่ให้ใส่เป็นขาว3ชิ้นขาว40 3ชิ้นไปก่อนนะ ชุดไหนวะเนี่ยชุดเนี้ยใส่ไปก่อนเนี่ยไอชุดขาว40เนี่ยใส่ไปก่อน3ชิ้นเลย แล้วก็ประดับเนี่ยสำคัญแล้วประดับเนี่ยทุกคนควรมีประดับอินนะถ้าเกิดคุณเป็นสายงบน้อยงบกลางอะไรเงี้ยก็ให้ใส่สีฟ้าไปนะ ไม่แนะนำให้คนที่ไม่ได้เติมหนักมากใส่ประดับทองนะครับใส่สีฟ้าไปจะดีกว่า แล้วก็ ถ้าคุณงบแบบค่อนข้างโอเคเติมสักแบบเดือนละหมื่นอะไรเงี้ยเดือนละ 6,000 เดือนละ10,000อะไรเงี้ย คุณก็ใส่ประดับอินทองได้เลยครับไอเนี่ย Lunatic Earring เนี่ยก็ใส่นี้ได้เลยนะ แล้วก็ทาริสเนี่ยก็ ผมแนะนำให้สำหรับคนที่จะวางแผนจะใส่ทาริสขาวก็ใส่อันนี้ไปก่อนนะ เนี่ยใส่อันนี้ไปยาวๆเลย โดยที่คุณจะไปเลือกทาริสอีกทีก็ตอนนู้นแหละหลังๆแล้ว70 50 70แต่อย่าง50อย่างเงี้ยสมมติคุณเล่นสายเจาะอยากเล่นสายเจาะเวล50สายทาริสเนี่ยก็จะยังไม่เก่งกว่า ทาริสชิ้นนี้นะ ควรจะไปใส่หลังๆนะเพราะตอนแรกเราปั่นแรงมากครับเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มความแรงปั่นแต่เราต้องการให้ปั่นออกบ่อยๆนะเราเลยเล่น Attack Speed ส่วนคนที่กะจะใส่ของทองเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง ไอ้ชิ้นเนี่ยซื้อมาใส่แล้วทิ้งถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มถ้าคุณจะเล่นของทองอ่ะ ในเวลแรกอ่ะมันก็แรงกว่าขากบอันนี้อะครับชิ้นเนี่ยนะ มันก็แรงกว่าขากบหรือมันก็ดีกว่าเนี้ยเรายังไม่เล่นอยู่แล้วหรือต่อให้คุณเล่นสายเจาะเป็น Whispering Demon อะไรเงี้ยมันก็จะไม่สู้นะ มันก็จะยังไม่สู้นี้อย่างที่บอกนะ Attack Speed เราขาดในช่วงแรกๆนะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์เลี้ยงเนี่ยด้วยความที่ผมยังไม่ได้ออกคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างสายคลีกับสายเจาะอย่างเต็มที่นะ ซึ่งผมจะออกคลิปวิดีโอเนี่ยตามมาทีหลังนะครับเพราะว่าผมทำไม่ทันเนาะอันนี้ผมก็ต้องรีบทำก่อนที่ patch มันจะเข้า ก็ถ้าเกิดคุณยังเลือกสายไม่ได้ผมไม่แนะนำให้รีบจับสัตว์เลี้ยงนะก็รอไปก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณเลือกสายได้แล้วเนี่ย ถ้าคุณเป็นสายคลีอยาก PVP บ้างให้คุณจับงูเพื่อเอาไปรอโวเป็นงูตัวนี้นะครับ นะงูตัวนี้นะเอาไปรอโวเป็นงูตัวนี้ก็ จับไปเรื่อยๆอ่ะถามว่าพยายามจับ S เลยจะดีไหมมันก็ผมว่ายังไม่ต้องไปเปลืองเงินขนาดหรอกจับแล้วเลี้ยงๆไปก่อนก็ได้ ต่อไปก็ถ้าเกิดคุณไม่สน เรื่อง PVP เท่าไหร่คุณอยากเล่นสายคลีแบบล่าบอสมันๆก็โยโย่ครับโยโย่ตัวเดียวจบเลย จับโยโย่ไปนะส่วนสายเจาะไม่มีทางเลือกนะครับสายเจาะต้องหมาเท่านั้นนะ นอกจากคุณจะรวยมากๆจับกบอะไรเงี้ยเป็นอีกเรื่องนึงละ แต่ส่วนใหญ่ก็หมาแหละหมาเท่านั้นนะส่วนคนที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงม่วงพวกแบบแมงวันกบอะไรเงี้ยก็ น่าจะต้องทุนทรัพย์สูงมากนะก็ตามสบายเลยครับ ผมไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ ต่อไปก็จะเป็นลำดับในการอัพตัวนะครับว่าเราควรทำอะไรก่อนหลังนะสิ่งที่ควรโฟกัสที่สุดคืออัปเกรดนะครับ อัปเกรดเนี่ยเริ่มแรกก็พยายามอัปเกรดให้ถึง Awake 3ก่อนนะ Awake 3ก็คืออัพจนสุดไอหินเนี่ยครับหินขั้นเนี่ยครับอัพให้สุดหินขั้นนี้ไปก่อนนะก็คือ150 25เนี่ยอัพให้สุดไปก่อน แล้วก็ เรื่องตีบวกเนี่ยก็คือให้ตีไว้ที่สักบวก2ก็พอครับตอนแรกๆอ่ะถ้าเกิดคุณยังอัปเกรดน้อยบวก2บวก3ก็พอไม่ต้องทุ่มทรัพยากรในการตีบวกมีเท่าไหร่ก็ตีเท่านั้นอ่ะ ตีไว้สักบวก2บวก3แล้วก็ให้ทุ่มทรัพยากรเนี่ยไปกับการอัปเกรดก่อน แล้วก็พออัปเกรดได้ถึง Awake 3เนี่ยให้คุณไปอัพแมวบ้างให้มันได้สักแบบว่า เวล4เวล5อะไรเงี้ยทั้งตัวเวล4เวล5ประมาณเนี้ยให้มันเป็น INT ทั้งตัวแก้เน้นแก้ให้มันตรงไปก่อนก็จะเก่งมากๆแล้วครับช่วงนี้จะเก่งมากแล้ว หลังจากได้ตามที่ว่าเนี่ยก็อาจจะ ไปทำ อัปเกรดเพิ่มให้เป็นแบบ Awake 5 Awake 5 ก็คือขั้นของหินอีกอันนึง ก็คือเป็นสุดของไอหินขีด3เนี่ย Awake 5 ก็140เนี่ยซึ่ง Awake 5เนี่ยก็จะเริ่มไปไกลแล้วตัวคุณก็จะต้องเวลแบบว่า70แล้วถึงจะทำ Awake 5 ได้อะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นเรื่องของคลิปวิดีโอหลังจากนี้นะ แต่ก็บอกเผื่อไปก่อนเลยว่าไปทำอัปเกรดต่อแล้วก็ มาทำออฟแมวให้มันเริ่มเป็น Awake 6 Awake เอ้ยไม่ใช่ Awake 6 Awake ไอเนี่ย Awake ของเวล7เวล8อะไรอย่างเงี้ยเวล7เวล8ทั้งหมดอะไรเงี้ยก็อาจจะมาเริ่มทำได้แล้วออฟแมวผ่อนไปก่อนนะ ก็น่าจะประมาณนี้มั้งส่วนเรื่องตีบวกเนี่ย ก็คือผมแนะนำที่บวก4ไปก่อนนะทั้งหมดเลยบวก4ไปก่อน ของทุกชิ้นเลยแนะนำให้บวก4ไปก่อนแล้วก็ ถ้าเกิดคุณแบบว่ายังตัดสินใจไม่ได้อย่างเช่นอ่ะใส่ค้อนขาวรอซื้อค้อนทองอะไรเงี้ยก็บวก4ดีแล้วครับไม่มีความจำเป็นต้องรีบบวก6เพื่อปลดเงานะครับตอนนี้ quest ปลดเงามันไม่ได้จำเป็นต้องใช้บวก6แล้วนะก็ ไปปลดทางอื่นได้นะครับ ก็น่าจะราวๆนี้นะผมว่าค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอใหม่เกี่ยวกับ ความแตกต่างของสายคลีกับสายเจาะเนี่ยข้อดีข้อเสียเนี่ย มาทีหลังนะส่วนคนที่ดูถึงตอนนี้แล้ว ยังงงอยู่ว่าเอ้ยแล้วผมจะเล่นสายคลีสายเจาะดีอะไรอย่างเงี้ยก็ คลิปมันยังไม่ออกอะเนาะแต่ผมจะบอกให้ว่ามันเก่งทั้งคู่นะตอนนี้นะณเวลานี้นะมันเก่งทั้งคู่มันเก่งเลยเก่งทั้งสองสายเล่นได้หมด แต่ถ้าให้ผมเชียร์ให้เล่นสายคลิแต่สายเจาะก็เก่งมีจุดเก่งของมันเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังคุณก็เลือกเล่นได้ตามสะดวกเลยไม่ต้องรู้สึกว่าเอ้ยเราจะพลาดอะไรไปถ้าเราไม่เล่นสายนู้นสายนี้อะไรอย่างนี้นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ